ตอนนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมเมนต์นะครับแบบที่แบบคนถามกันมาเยอะมากเลยว่าตกลงไอ้รุ่นนี้มันเป็นเบาะผ้าหรือเบาะหนังมาวันนี้มาดูชัดๆเลยนะครับรุ่นนี้ bucket seat นะครับผมจะเป็นหนัง พี ยู ผสมผ้านะครับนี่ชัดไหมผ้าไนลอนถักถ้ามาดูใกล้ๆมันจะเป็นตะข่ายแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นผ้ายืดมีรูแอร์แบ็กนะครับอ่าตอนนี้เรามีอยู่สี่สีนะครับมีสีน้ำตาลแบบนี้นี่ สีน้ำตาลแบบนี้เลยรุ่นนี้สวยมากนะผมก็แอบชอบอยู่เหมือนกันแล้วก็สีแดงแบบนี้เลย ไอ้นี่เป็นหมอนนะครับหมอนแบบฝังในตัวนะครับผม built-in ในตัวเลยหมอนพิงหลังนะครับนี่มันจะหนาขึ้นมานิดเดียวนะครับไม่หนามากอ่ะแล้วก็สีขาวนะครับผมไอ้นี่รถสีดำก็ใส่ได้รถสีขาวก็ใส่ได้รุ่นนี้ นี่สวยมากอ่ะแล้วก็ถ้าใส่แล้วเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้เลยครับพี่ นี่ ไอ้นี่สีดำล้วนนะจริงๆผมเชียร์นะสีดำล้วนนะเพราะว่ามันเข้ากับรถทุกสีเลยรถสีแดงสีดำสีขาวสีชมพูสีอะไรใส่ได้หมดเลยกับสีดำนะครับถ้าใกล้งานดีนะเบาะเดิมเป็นสีครีมๆครับนี่มันก็จะดูเก่าๆนิดนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยผมเปิดให้ดูจะดูเก่าๆนิดนึงแล้วพอขวมทับไปใช่ป่ะเหมือนเบาะใหม่เลยครับแค่นี้เลยพี่รุ่นเนี้ยผมแอบเชียร์สวยจริงๆครับ